สวัสดีครับ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็นี่ก็คือหนึ่งใน อาถรรพ์นะครับ เตะเร็ว บวกกับชุดเยือนสีนี้ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบที่เห็น ล่าสุด เมื่อปัจจัยทั้งสองมาผสมรวมกัน ก็ทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือบ๊วยติดคอนะครับ liverpool บุกไปแพ้บอร์นมัธ 1-0 ซึ่ง ดูจากการเล่นในช่วง 20 นาทีแรกเนี่ย ต้องบอกว่า liverpool เนี่ยเล่นได้ดี มันไม่ถึง 20 นาทีประมาณสัก 18 นาทีหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ รูปเกมก็ดูเหนื่อยลงนะครับ เริ่มตื้อเริ่มตัน เหมือนคิดอะไรไม่ออกนะครับ แล้วก็ หนึ่งในจุดเปลี่ยน ในเกมนี้ก็คือการเปลี่ยนกองกลาง โดยเอาบายเซติกมาแทนเฮนโดเปลี่ยนแค่คนเดียว แต่มีผลมากมายนะครับ เด็กก็คือเด็กเอาเด็ก2คน มารวมกันอยู่ในสนาม และ รวมกับฟาบินโญ ก็ทำให้ จังหวะที่ จะต้อง เร่งเกมหรือสร้างจังหวะขึ้นมา มัน เด็กมันคิดไม่ออกนะครับ โดยเฉพาะ บายเซติกเนี่ยนะครับ ยืนงงๆค่อนไปทางฝั่งซ้าย ปกติเนี่ยบายเซติกเนี่ยจะเล่นดูดีก็คือเล่นตรงกลางหรือเล่นค่อนข้างต่ำสักนิดหนึ่งนะครับ พอค่อนไปทางฝั่งโน้นก็ทำให้เกมรุก ทางฝั่งซ้ายเงียบนะครับ ตรงกลาง ก็ มีรูโหว่ โดยเฉพาะวิธีการเคลื่อนที่ของเกมรุกของบอร์นมัธ ซึ่ง ออตตาร่า เป็นตัวที่สร้างปัญหาให้ liverpool เนี่ยตลอดนะครับ ออตตาร่าโซลังกี้แล้วก็ บิลลิง 3-4 ตัวนี้นะครับ ออตตาร่าเนี่ยนะครับเล่นกับ การยืนไลน์ออฟไซด์สูงของ liverpool เนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ จังหวะวิ่งทะลุในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยได้ผลเพราะ การยืนไลน์ของเรามันไม่แม่นนะครับ ประตูขึ้นนำที่ทางฝั่ง เจ้าบ้าน บอร์นมัธเนี่ยยิงได้ จาก ฟิลิปบิลลิงเนี่ยนะครับเกิดจากจังหวะการเข้าทำแค่3ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ผู้รักษาประตูของเจ้าบ้าน ขว้างบอลออกไปริมเส้นทางขวานะครับ แล้วก็จากทางขวานั้นนะครับ ผู้เล่นทางฝั่งขวาของเจ้าบ้าน ก็ เปิดบอลทิ้งไปข้างหน้านะครับออตตาร่าเนี่ย อ่านจังหวะแล้วก็คอยออกตัวซึ่งอ่านจังหวะดีมากๆนะครับ วิ่งสอดทะลุเข้าไปแล้วก็เอาบอลได้ แต่จังหวะหนึ่งก็ดึงบอลรอแล้วก็ม้วนกลับไป พาบอลกระชากไปถึงเส้นหลังนะครับ ฟานไดฟ์ซึ่งตามไปคุม ก็บีบไม่ชิดพอนะครับทำให้ออตตาร่าเนี่ย เปิดหักย้อนกลับขึ้นมาได้ แล้วก็ที่ตรงจุดนั้นนะครับที่ระยะประมาณสัก ลึกเข้ามาจากจุดโทษเข้ามาหน่อยนึงนะครับ ฟิลิปบิลลิง วิ่งสอดเข้าไปตรงนั้นนะครับเทรนต์ อยู่ใกล้ที่สุดพอบอลมันผ่านโกนาเต้มา ฟิลิปบิลลิงก็ได้ยิงง่ายๆนะครับ ถ้าลูกในลักษณะนี้แล้วเป็นโรเบอร์สันอยู่ใกล้ๆเนี่ยโรเบอร์สันเนี่ยจะโถมตัวเข้าไปบล็อก แต่เทรนต์ ไม่มองตัวที่วิ่งสอดเข้ามาในตำแหน่งนั้นนะครับ ก็ กลายเป็นประตูขึ้นนำของเจ้าบ้าน ในนาทีที่ 28 จากนั้น ทรงของ liverpool ก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นยังเหนื่อยยังเนิบนะครับ พอจะต้องสร้างสรรค์และมีการเคลื่อนที่การเชื่อมเกมจากตรงกลางไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ การเคลื่อนที่ของแดนกลางมันไม่ดีพอนะครับข้างหน้ามันก็มีอาการบอด นูนเยสเกมนี้เล่นไม่ดีนะครับ กอบกับโมเอง ก็เล่นแค่พอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่โอเคนักนะครับ มีดูดีหน่อยก็คือกักโป แต่ ทรงเกมที่มันค่อยๆปั้นขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับ ขาดความคิดสร้างสรรค์ขาดจังหวะการแก้ปัญหาการเชื่อมเกม บายเซติกไปยืนในตำแหน่งที่ไม่ถนัดเป็นเด็กอีกต่างหากนะครับ เอเลียต เล่นไปเล่นมาก็ ดูเหมือนว่า ยิ่งนานก็ยิ่งหายนะครับฟาบินโญเอง ก็ ไม่มีตัวที่คอยเร่งจังหวะนะครับฟาบินโญไม่ใช่ตัวที่ทำให้จังหวะบอลเนี่ยมันเคลื่อนที่มันไหลไปข้างหน้าได้ดีนะครับ จบครึ่งแรก liverpool ก็มีการเปลี่ยนตัวปรับแผนซึ่ง ก็ดูดีขึ้นเอามิลเนอร์ มาแทนเอเลียต ถ้าในทัศนะผมเนี่ยผมอยากเห็นเอเลียตอยู่ในสนามมากกว่านะครับแล้วเอาบายเซติกออก หรือไม่งั้นก็ปรับฟาบินโญออกแล้วก็เอาเฮนโดเนี่ยลงมาคุมนะครับแต่ว่า โอเค liverpool เนี่ยเปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็จริงแต่ว่าทรงเกมมันเริ่มดีขึ้น ถูกติวมาให้เร่งจังหวะมากขึ้น แต่ก็ยังทำไม่ได้ดีพอนะครับ จนกระทั่ง มีการเปลี่ยนตัวต่อเนื่องนะครับ จนมาได้ ลูกจุดโทษในนาทีที่60กว่าๆนะครับประมาณสัก 67-68 เนี่ยนะครับ เป็นจังหวะที่มิลเนอร์เนี่ยเติมขึ้นสูงไปแล้วก็เปิด จาก ใกล้เส้นหลังนะครับเปิดย้อนมาลึกมาทางเสาไกลโชต้าขึ้นโหม่งแล้วก็ เป็นอดัมสมิธเนี่ยนะครับ ขึ้นพยายามเหมือนขึ้นบังนั่นแหละนะครับคล้ายขึ้นบล็อกนะครับแต่กางแขนออก ลูกโหม่งของโชต้าเนี่ยนะครับก็ไปชนแขน กรรมการจะให้เป็นลูก ออกหลังนะครับ เป็นลูกแฉลบและเป็นลูกเตะมุมนะครับแต่ ผู้เล่นของ liverpool เนี่ยก็ไปประท้วงจนกระทั่งได้จุดโทษเช็ค VAR และก็เป็นจุดโทษ โมเมดซาลาห์ยิงออกไปเป็นหลาเลยนะครับ ไม่ใกล้เลยนะครับไม่ได้ลุ้นนะครับจากนั้น liverpool แม้ว่าจะเร่งโหมนะครับแต่ว่าบอร์นมัธเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจและ speed เกมของ liverpool เนี่ยมันไม่เร็วพอ นะครับมันก็เลยไม่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างจากที่เราเห็นกัน ก็คือบ๊วยติดคอนะครับ ถ้าจะสรุปสมการนี้ ก็ต้องบอกว่าการเอาเด็ก มาเล่นคู่กัน โดยมีฟาบินโญอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ มันทำให้ในจังหวะที่ liverpool เนี่ยต้องการจะเร่งมันเร่งไม่ออกมันเป็นที่มาของบ๊วยติดคอเมื่อคิดจะแก้ไขครึ่งหลังเล่นดีดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะชนะ ได้ลูกจุดโทษ ก็ไม่สามารถฉกฉวยโอกาสนั้น มาเป็นสกอร์ได้ถ้า ลูกนั้นเป็นประตูผมว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสเร่งจนกระทั่งได้ประตูชัยแต่พอมันไม่ได้ประตูเนี่ยมันก็เลยทำให้ เจ้าบ้าน เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับมั่นใจมากขึ้น ก็ใช้แท็กติกของทีมที่เป็นรองเนี่ย เล่นกับ liverpool แบบสบายใจมากขึ้น มาดูคะแนนผู้เล่นของ liverpool เลยดีกว่านะครับอลิซงเบเกอร์ เกมนี้ ก็มีจังหวะที่หวือหวาอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่มีอะไรที่มันเป็นปัญหามากนักโอกาสของเจ้าบ้านเนี่ยมีไม่มากนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย ก็ มีโอกาสเข้าทำ3หนนะครับครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสเพิ่มอีก2หนนะครับเป็น5หน นะครับ แต่ว่าก็มีประตู ขึ้นนำในนาทีที่28จากที่ผมว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอล liverpool นี่เหนือกว่าเยอะนะครับ ก็จบเกมมาใน liverpool เนี่ยครองบอล70-30นะครับ ดูโดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่า liverpool เนี่ยเล่นบอลไม่เร่งเร็วพออาริซงเองเนี่ย มีงานไม่มากแต่จังหวะที่ทะลุมาเนี่ยมันน่าหวาดเสียวมาก โดยหน้าที่เนี่ยอาริซงถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับแต่ว่า ไอ้ลูก ที่บิลลิงยิงได้เนี่ย มันเป็นลูกที่อาริซงเนี่ยพยายามแล้วนะครับจังหวะแบบนั้นมันโล่งๆแบบนั้นนะครับ ก็ ทำให้ liverpool เนี่ยต้องแพ้ในเกมนี้อาริซงเนี่ยอนุโลมได้6นะครับ ทีนี้ ถัดมาในแนวรับ ถ้าพูดถึงเกมรับเนี่ย สำหรับทั้งสองฝั่งผมว่าไม่โอเคเลยแบ็ค แม้กระทั่งเซนเตอร์ฮาล์ฟในครึ่งแรกที่ liverpool เนี่ยนะครับ ที่ถูกขึ้นนำเนี่ย มันมีปัญหาในจังหวะที่การยืนลายแล้วก็การทะลุทะลวง ของผู้เล่นทางฝั่งบอลหมัดนะครับซึ่งอ่านจังหวะที่จะวิ่งสวนวิ่งทะลุดีแล้วมี speed ฝีเท้าเร็วนะครับ การเช็คไลน์ไม่ 100% เนี่ยมีจังหวะยืนผิดพลาดของโกนาเต้ก็มีของเทรนต์ก็มีนะครับ จ่ายบอลผิดพลาดของเทรนต์ก็มีนะครับ ดังนั้น ในส่วนของเทรนต์เนี่ย เกมนี้เนี่ย ผมให้ 5.5 แล้วกันนะครับ มีส่วนมากๆเลยนะครับที่ทำให้บิลลิงเนี่ยได้ยิงลูกนั้นง่ายๆนะครับไม่มีสมาธิพอที่จะมองว่าอันตรายมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับมันต้องอ่านแล้วนะครับว่าที่ตำแหน่งนั้นนี่ใครใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ต้องพร้อมที่เล่น ลูกนี้ผมถือว่าเทรนต์ มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบสูงนะครับเพราะฉะนั้นเทรนต์เนี่ย ผมให้ไป เอาไป5แล้วกันนะครับ คือโฟกัสแต่เกมรุกซึ่งเกมรุก ก็ไม่ได้มีความเฉียบขาดมากมายมีจังหวะเปิดลูกเตะมุมให้ พี่ยักษ์ฟานไดเนี่ยนะครับโขกแล้วก็มีเลอมาเนี่ยไปเซฟบนเส้นเท่านั้นเองนะครับ ถัดมา โกนาเต้ ถ้าดูและ แนวรับที่เล่นได้เหนียวแน่นนะครับแล้วก็เล่นได้ชัวร์ที่สุดก็เป็นโกนาเต้นี่แหละนะครับที่ผมดูว่า เล่นได้ดีที่สุดนะครับในการเล่นเกมป้องกันหรือการดวลนะครับไม่ว่าจะเรื่องความเร็ว ไม่ว่าจะการใช้จังหวะไปบีบพื้นที่ ไปบังนะครับหรือไปซ้อนเทรนต์นะครับซึ่ง เกมนี้เนี่ยปัญหาของเทรนต์เนี่ย เหมือนจะมีปัญหาเรื่องสมาธินะครับโกนาเต้เนี่ย ช่วยไปได้เยอะแล้วนะครับแต่จังหวะที่ ตอนไหลเข้าไปซ้อนฟานไดนะครับในจังหวะที่ออตตาร่าเนี่ยนะครับที่หลุดเข้าไปก็ไปเปิดหักย้อนมาจนเป็นประตูนั้นนะครับ ตัวโกนาเต้เนี่ยนะครับ เข้าไปแล้วเนี่ยมันถลำไปนิดนึงนะครับทำให้ยกเท้าดักบอลเนี่ย มันโดนบอลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำให้บิลลิงยิงเข้าประตูได้ ถ้ามองโดยภาพรวมผมถือว่า อีบูเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมให้ไป7แล้วกันนะครับ ฟานไดในครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะตัดสินใจผิดพลาดเยอะนะครับ การยืนตำแหน่ง ของ เพื่อนร่วมทีม เหมือนกับการสั่งการนะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เทรนต์ก็มียืนผิดตำแหน่งนะครับจนทำให้ไลน์ออฟไซด์เนี่ยมันดักคู่ต่อสู้ไม่อยู่แล้วก็มีจังหวะที่โกนาเต้เนี่ยยืนต่ำบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของฟานไดเองเนี่ยครึ่งแรกไม่โอเคนะครับมีโอกาสโขก น่าจะเป็นประตูก็ ติดเซฟของเลอมานะครับที่ไป ช่วยเซฟบนเส้นหรือมันผ่านผู้รักษาประตูแล้วนะครับ ภาพโดยรวมเนี่ยพอครึ่งหลังมาเนี่ยฟานไดเนี่ยเล่นได้เข้มข้นมากขึ้น แน่นอนมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับ ฟานไดเนี่ยเกมนี้ จะให้ไม่ถึง6มันก็ไม่เชิงครึ่งหลังเนี่ยผมดูและฟานไดนี่ช่วยได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้ฟานไดเนี่ยอนุโลมไปเนี่ยให้6แบบปริมๆเนี่ยก็คือแตะ6นะครับ ถัดมานะครับ ตัว เจ้าโรโบนะครับ มีปัญหาในจังหวะที่คู่ต่อสู้เนี่ยทะลุชัดเจนในเวลาเล่นเกมรับนะครับ ก็ถือว่าโดยบทบาทและก็การทำเกมโดยเฉพาะจังหวะทำเกมรุกขึ้นไป ในทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ดูไม่อันตรายเลยนะครับกดดันคู่ต่อสู้ไม่ได้ดีนะครับ แล้วก็ เวลาคู่ต่อสู้โดยเฉพาะอัตตาร่าเนี่ยนะครับ ทะลุผ่านมาในระหว่างการยืนช่องของตัวเองแล้วก็ฟานไดเนี่ยนะครับก็ผ่านได้ง่ายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยเจ้าโรโบก็ฟอร์มไม่ดีนะครับ ถือว่า เกมนี้เนี่ยเจ้าโรโบเนี่ยก็ได้ไป อยู่5 ไปปลายนะครับไม่แตะ6ดีนะครับ ก็ไอไป5ครึ่งแล้วกันนะครับ ในแดนกลาง เด็ก2ตัวไบเซติกนี่คือคะแนนอ่อนมากนะครับ อ่อนมากๆเพราะไปยืน ในจุดที่เจ้าตัวไม่ถนัดเลยยืนไปค่อนทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะไปเชื่อม ทำให้เกมทางฝั่งซ้ายนี่บอด นะครับ เติมเกมกดดันคู่ต่อสู้ไม่ได้ดีทำให้คู่ต่อสู้ป้องกันง่ายนะครับแล้วก็การ ครอบคลุมพื้นที่แล้วก็การเคลื่อนที่ที่จะทำให้เพื่อนในแดนกลางเนี่ยเล่นง่าย ก็ทำไม่ได้ดีโอเคแล้วว่ามีหลายจังหวะนี่เจ้าตัวทำได้ดีคือเด็กมันก็คือเด็กนะครับ ความเข้าใจเกมในจังหวะที่จะต้องคิดว่าช็อตต่อไปต้องเล่นยังไงเนี่ยนะครับ เห็นชัดเจนว่าไบเซติกมีปัญหานะครับ ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ create ไม่ออกเลยนะครับ และ เจอทีมที่มันเป็นรองแล้ว liverpool ต้องเล่นเกมบุกเนี่ยนะครับ ไบเซติก ก็เลย คือจุดอ่อน ผมให้ไป5นะครับ ฟาบินโย โดยรวมเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยถือว่าผลงานเนี่ยไม่ได้แย่จนน่าเกลียดนะครับแต่ว่า อาการที่จะประคองเด็ก2ตัวเนี่ยมันยากมากนะครับ ผมก็เลยมองว่าฟาบินโยเองเนี่ยนะครับก็ถูกฉุดให้การสร้างจังหวะในแดนกลางเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ย เล่นด้วยจังหวะที่มันเร็วและเร่งจังหวะเข้าไปกดดันคู่ต่อสู้ก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ย ผมก็ได้ไปให้ไปแค่ 5.5 นะครับ ฝั่งฮาวิเอเลียสเนี่ยถ้าเทียบกับไบเซติกผมมองว่าดีกว่านะครับ แต่ว่า มัน เป็นสภาพก็คือเด็กอะนะครับ มัน ให้คิดให้แก้ปัญหาแล้วก็ให้เล่นเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยในจังหวะเติมหรือวิ่งประคองเพื่อสร้างทางเลือกเนี่ยนะครับ ฮาวิเอเลียส ก็ยังทำไม่ได้ดีนักนะครับมีจังหวะที่ออกบอลได้ดีๆอยู่พอสมควรแต่ก็ ก็ ไม่ได้ผลจนกระทั่งถูกเปลี่ยนออกในครึ่งแรกก็คือต้องเลือกไว้คนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตัดสินใจว่าเปลี่ยน ฮาวิเอเลสออกแล้วเอาดิโก้โชต้ามาเพื่อ เร่งจังหวะในเกมรุก create นะจังหวะในเกมรุกนะครับฮาวิเอเลสเนี่ยผมก็ให้ไปประมาณสัก 5.5 นะครับ คือดีกว่าไบเซติกนิดหน่อยในแง่ของการ เชื่อมนะครับเพราะเกมฝั่งขวาเนี่ยมันยังดูมีมิติอยู่บ้างนะครับ แต่ว่านี่คือปัญหาของการที่เอาเด็ก2ตัวเนี่ย มาลงเล่นในเกมที่ เมื่อต้องการ การเคลื่อนที่ที่จะไปสร้างจังหวะนะครับ เด็ก2ตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจังหวะไหนที่ต้องเล่นยังไงเนี่ยนะครับ แต่บายเซติกเนี่ยมันตื้อสนิทจริงๆนะครับ การที่จะสอดจะเติม หรือ play ต่อไปนะครับจะเคลื่อนไปยังไงนะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาด้วยการเล่นในเกมรับซะมากนะครับ ข้างหน้านะครับ เริ่มจากทางโมก่อนนะครับโมเกมนี้เนี่ย ผมให้ไปแค่5แล้วกันนะครับมีโอกาสยิงลูกจุดโทษลูกนั้นเนี่ยนะครับยิงหลุดออกไปจริงๆจะ ให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ภาพอื่นๆเนี่ยมีจังหวะจ่ายบอลอันตรายเนี่ยจนเกือบๆที่จะได้ประตูก็มีนะครับ แต่ว่าการสอดของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยสอดมามันไม่คลิกนะครับประกอบกับ ผู้เล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีสมาธิดีมากนะครับ แต่ไอ้ลูกที่ยิงจุดโทษที่หลุดไปเป็นหลาเนี่ยนะครับมันน่าเกลียดมากนะครับ โมเนี่ย ให้ได้ไม่เกิน5นะครับเป็นที่5แล้วกันนะครับ ดาวินนูนเยส นี่ก็ไม่อันตรายเท่าที่ควรแล้วก็ยืนออฟไซด์ง่ายๆนะครับคือ เล่นกับแนวรับทีมบ๊วยอะ แต่การอ่านตำแหน่งการยืนตำแหน่งเนี่ยนะครับ ผมว่าปกตินูนเยสจะยืนตำแหน่งดีกว่านี้นะครับแต่เกมนี้เนี่ยการยืนตำแหน่งไม่ดีเลยนะครับแล้วก็จังหวะดวลกับคู่ต่อสู้ ก็ไม่ได้เหนือกว่าจนกระทั่งสร้างปัญหาคู่ต่อสู้มากมายนะครับ เวลาเจอทีมใหญ่นี่นูนเยสกับกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีกว่า นี่นะครับ สำหรับนูนเยสเนี่ยนะครับ ก็คงได้ไปแค่5นั่นแหละนะครับ จะมีดูดีหน่อยก็คือกักโปนะครับผมดูแล้วเนี่ยนะครับกักโปเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นในแดนหน้าผมมองว่ากักโปเนี่ยเล่นได้ดูดีที่สุดแล้ว ในผู้เล่นในแดนหน้าแต่ก็ องค์ประกอบแล้วก็จังหวะทั้งหลายเนี่ยนะครับมันเล่นยากจริงๆนะครับ มันมีจังหวะน้อยแบบไม่น่าเชื่อถ้าดูเนี่ยเล่นกับทีมบ๊วยเนี่ยสร้างโอกาสทั้งหมดนะครับ ทั้งที่ครองบอล 70% นะครับมีโอกาสเข้าทำ15 หนปกติด้วยแบบนี้เนี่ย liverpool ต้องมีโอกาส เข้าทำคู่ต่อสู้เนี่ยสัก20 หนเป็นอย่างต่ำนะครับ 20-25 หนนี้ต้องมีนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสแค่15 หนเท่านั้นเองนะครับ ตัวกักโปเองเนี่ยเต็มที่ก็ได้6นะครับไม่ได้แย่นะครับแต่ว่า องค์ประกอบ ที่อยู่ในสนามเนี่ยมันไม่ดีพอนะครับตัวสำรองนะครับที่ลงสนามมาเนี่ย นะครับเท่าที่ดูเนี่ย ตัวสำรองนะครับ ส่งลงมามีเจมส์มิลเนอร์ลงมานาทีที่ 65 เฮนโดลงมานาทีที่ 65 นะครับ มีโชต้าลงมานาทีที่ 46 ซึ่งมีจังหวะหวือหวานะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกจุดโทษได้โชต้าเนี่ย ถ้าจะให้จริงๆเนี่ยโชต้าเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่ได้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับ คือ คุกคามคู่ต่อสู้ได้มากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เป็นคนเรียกจุดโทษได้นะครับแต่หลายจังหวะพอเล่นเล่นไป บอล มันเข้ามาไม่ค่อยถึงนะครับก็ถือว่าโชต้าเองนะครับถ้าโดยฟอร์มเนี่ยผมให้ไปได้ที่ 6.5 ได้นะครับ ส่วนตัวที่ถูกเปลี่ยนลงมาในชุดที่เป็นมีมิลเนอร์มีเฮนโด มีเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยนะครับก็ดูและผมว่ามิลเนอร์เนี่ยนะครับดูมีน้ำมีเนื้อนะครับเฮนโดเนี่ยก็ไปเชื่อมตำแหน่งได้ดีแต่ประเด็นก็คือ องค์ประกอบที่จะสร้างสรรค์เนี่ย มันน้อยเกินไปนะครับ ตัวที่จะเคลื่อนที่ไปเชื่อม ก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่เฮนโดเนี่ย ประคองได้ดีเลยนะครับแล้วหลายจังหวะที่เป็นจังหวะโต้กลับเนี่ยนะครับก็เป็นเฮนโดเนี่ยนะครับ วิ่งไปชะลอจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ เฮนโดเนี่ยผมให้ไปได้ที่6นะครับมิลเนอร์เนี่ย คล้ายๆจะดีอยู่นิดหน่อยนะครับมีจังหวะเปิดให้ ดิโก้โชต้าเนี่ยโขกแล้วก็เรียกจุดโทษได้นะครับ ก็ อนุโลมได้6นะครับสำหรับมิลเนอร์นะครับ เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยนะครับ ลงมาก็พยายามช่วยแต่ ช้านะครับแล้วก็การ press ในแดนกลางก็ไม่เด็ดขาดนะครับ ถ้าดูจะ drop มากกว่าคนอื่นผมว่าเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยแหละครับ drop ที่สุดแล้วนะครับ สำหรับตัวสำรองที่ลงไป ไม่ได้เล่นขี้เหร่มากมายนะแต่ว่าความคาดหวัง เมื่อเจ้าบ๊อบบี้ลงสนามมันน่าจะดีกว่านี้นะครับ ดังนั้น เกมนี้ ก็คือ สมการที่เป็นส่วนผสม เด็ก2ตัวบวกฟาบินโญ่นะครับ ก็เป็นที่มาของการ บ๊วยติดคอนี่แหละ นี่คือบทสรุปของเกมที่ไปแพ้บอลหมัดนะครับ ชนะแมนยู 7-0 แล้วไปแพ้บอลหมัด เนี่ย นี่คือเป็นอะไรที่มันเจ็บช้ำน้ำใจมากแล้วก็เป็นสมการก็คือไอ้ ชุดสีนี้นะครับ บวกกับ เตะเร็วนะครับเตะก่อน 3 ทุ่ม ที่บอกว่าอาถรรพ์มัน ดูเหมือนชักน่าจะคล้อยตามแล้วแต่ผมว่ามันก็คือแท็กติกที่ไปพะวงเกมกลางสัปดาห์ของคล็อปมากกว่านะครับผมมองว่าเล่นกับบอลหมัดเนี่ยผลงานยังแค่นี้ไปเล่นกับเรอัลมาดริดจะไปหวังอะไรครับ สวัสดีครับ